ทั้งร้องทั้งเต้น ชมลีลาทิกเกอร์ลูกแมวนิโคลเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัว คุณแม่นิโคล เทริโอ ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กลางดวงสัมภาษณ์ หลังลูกชาย อย่าง น้องทิกเกอร์ ออคิระ ที่ซุ่มฝึกซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นเตรียมตัวเป็นศิลปินอยู่นานถึง 3 ปี พร้อมเดบิวต์เป็นศิลปินหน้าใหม่ ได้ก้าวเท้าเอข้าว งอการตามรอยเท้าของคุณพ่อคุณแม่เต็มตัว ในฐานะศิลปินเดี่ยวคนแรกของค่าย Genius ค่ายเพลงในสังกัด GMM Grammy เรียบร้อย พร้อมปล่อยมิวสิกวิดีโอ RUA ออกมาให้ฟังกัน และจัดงานเปิดตัวทิกเกอร์ขีดล่าง debut showcase ที่โชว์ skill ที่ซุ่มฝึกมายาวนานให้ชมกันเรียกว่า พร้อมและครบ ทั้งดนตรี ทั้งร้อง ทั้งเต้น รวมทั้งยังได้ความสามารถการแต่งเพลงมาจากคุณพ่อแมว จิรศักดิ์ ปานพุ่ม ด้วย เรียกว่าความสามารถล้นแถมรูปร่างหน้าตาก็ perfect ขนาดนี้ ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองแล้วว่าจะเข้าใจว่าทำไมคุณแม่นิโคลถึงปลื้มจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่